นะ
ถ้าจะเอาทำต่อก็ได้อะนะ
ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าไม่รู้นะมันจะได้ขนาดไหนหมายถึงว่า
ใช่
ไม่รู้ว่า
ก็น้ำไม่ถึงน้ำตัวนี้มันถึงแค่ตัวทีนี้ไง
นี่ทั้งตรงนี้ไง
ถึงแค่นี้
แต่ว่าไอ้ตรงนี้
ตั้งแต่ไปตัวนี้ช่วยสโลด้วยช่วยเราด้วย
ใช่ อันนี้ก็ ใช่
ของใครฝั่งนี้ของ
ได้สองตำบล
กี่เจ้า
โอ้
ของอันนี้ของตำบลอะไร
ในส่วนนี้นะ
หงเจริญหมดตรงนู้นก็
ครับแล้วช่องพี่น้องเราสักมีตัวนะ
หงเจริญหมู่อะไรของฝั่ง หมู่ 6
แม้แต่เรื่องนะก็บอกนะ
เรา
เอาพิกัดนี้ไว้นะเอาที่จะรู้ผล
ทางนู้นก็เจ้าเดียวกันเหรอ
ตัวนี้ที่ดินเป็นยังไงบ้างอะมันเป็น
ไอ้บางส่วนก็เวนคืนของครูดิงไปแล้ว
แล้วทีนี้ผมถามนิดนึงเลยขึ้นข้างบน
เนี่ยนายกมาแล้วข้างบนเป็นสลุยแล้ว
มันก็มีความเป็นไปได้ครับนายกในการทำทีนี้น้ำมันจะเถอะเพราะมั่นใจว่ามันเจอตึงทะลุยเหม็น
ครับ ครับซึ่งในเนี้ย
ทีเนี้ ยต้องถามว่า ที่ดินสองข้างเนี่ยมันเป็นหนตื้อมั้งมันเป็นที่ยังไง
เป็นถนนเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าทีเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวทางกองว่างก็จะไปรับไปปีหน้า
ไรซื้อมาแล้ว
ครับ
ตำแหน่งอีกทีหนึ่งพอมันก็มันอาจจะไปดูว่าจุดได้เหมาะสม
ครับ
อีกอย่างการระดับการแก้ครับมันต้องไปปีไหนนิดนึงเพราะว่า ได้น้ำสมมติว่าผมได้น้ำล้านหนึ่งล้านลงมันเป็นแต่น้ำท่วมกี่ได้ได้เป็นเนี่ยต้องมาบาลานซ์ไปทำการบ้านมาใช่ครับ
ครับ ความราชันนะ ครับไอ้แต่นี้จะเป็นโฉนดมาอะไรแหละตอนนี้
ไม่ใช่แหล่งน้ำ
ไอ้ตัวนี้อย่าไปตัว
มันเคยกักน้ำที่ใช่
ไอ้ตัวนี้ทำเนี้ย
ถ้ามีอ่างข้างบนมันก็จะมาคอยเติมแต่นี่เราไม่มีอ่างเราก็แค่ในน้ำ
แล้วเป็นอย่าง
อ้างข้างบนกันนะจะมีนั่นนายกนะ
เลยพอ
จะมีแต่ยังอ้างข้างบนนะ
พอยุที่คุยให้คุยไหมวันนั้นก็คุยวันนั้นเขามาชมเซียน นี่เมื่อเขามา แล้วก็เซียนนะครับนี่ก็มาให้คำตอบไม่ได้ว่าแต่ไปอยู่ที่ในที่ของชาวบ้านที่เขามีที่อยู่แล้วใครกล้าเข้าไปอยู่วะ ใช่ไหมเป็นที่ป่าไม่มีว่าที่นั้นเป็นที่อะไรให้ออกเอกสารอะไรและมี ถนนหนทางมี โอ้ยหมอก้อนมันไม่กี่ของเรือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้รอยแล้วเล่า เดี๋ยวนี้มัน
ไปหนึ่ง
หมอก้อนเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้เพิ่มคนนู้นเนี่ยมันมีคลองอยู่คลองนึงคลองตำบลสลุยมันใช้ตำบลสลุยกับตำบลหงเจริญนี่แหละส่วนบอลหน้าส่วนบอลนู้นนะ ไอ้คลองอาธรรม คลองอาธรรมมาฝั่งนี้คลองเจริญฝั่งนี้ยังไม่ครับน้ำก็แห้งที่วันนี้แหละวันนั้นไปเอ็กซ์เนอร์ตัวนี้ไป เช้าประชุม